I'm walking around in the circle of life, doing the things I know. Walking the same ways 100 of times with the same soul.
สวัสดีครับเบสวันนี้มาไวมาไวนิดนึงครับเพราะเดี๋ยว คืนนี้เนี่ยต้องเขาเรียกอะไรนอนไวด้วยครับเพราะว่าเพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะ ก็มาเล่นแบบชิลๆเล่น ID ตัวเองหน่อยครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาก่อนนะเขาบอกว่าฉีดวัคซีนเนี่ยต้องดื่มน้ำเยอะๆ ก็วันนี้อาจจะเข้าห้องน้ำบ่อย หน่อยนะ
Seeing all the water in familiar eyes, doing things they know.
เออ
Talking about the same old stories they've heard about the people they think they know.
ฉีดเสร็จรู้สึกไงก็ ไอจังหวะโดน เขาเรียกอะไรอัน เขาเรียกอะไรนะ วัคซีนเนี่ย จังหวะวัคซีนเข้าไปในตัวเนี่ยมันจะแบบรู้สึกแบบปวด มาก ใช้คำว่าปวดมากแล้วกัน มันจะรู้สึกเหมือนมีอะไรเข้าไปในร่างกายเลยครับ แล้วมันก็จะปวดอยู่พักหนึ่ง ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาให้มานั่งดูอาการประมาณครึ่งชั่วโมง ผมก็ไปนั่ง พอไปนั่งเสร็จเนี่ยก็เริ่มรู้สึก เจ็บตรงหัวใจ เจ็บตรงหัวใจตรงช่วงอกข้างซ้ายเนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่ม เวียนหัว นิดนึง หัวมันจะตึบๆแต่แขนเนี่ยก็คือหลังจากฉีดเสร็จนะมันก็ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่แล้ว มันจะมีแล้วก็จะมีอาการอยากอาเจียนนิดนึง มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ คือถ้าเกิดเราไม่ใช่แบบเป็นคนที่แบบขี้แพนิคอ่ะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ตอนที่มันเจ็บหัวใจเนี่ยเจ็บตรงช่วงอกบริเวณฝั่งซ้ายเนี่ย บอกเลยว่าตอนนั้นอ่ะคือผมกลัวว่าแบบกูจะเป็นเหี้ยอะไรปะวะ แต่ว่าสักพักหนึ่งประมาณ5นาทีเนี่ยมันก็เลิกเจ็บแล้ว มันก็จะไปเริ่มแบบรู้สึกเหมือนจะอยากอาเจียนอ่อนๆคือแบบอ่อนๆมากเลยนะแค่แบบรู้สึกว่าตรงคอของเราเนี่ยมันเหมือนแบบอยากจะอะไรนิดเดียวแล้วก็มึนหัวหน่อยๆ แล้วพอนั่งถึงครบ30นาทีเนี่ย ก็ไม่เป็นไรละ แล้วทีนี้กลับบ้านมา ก็ง่วงแค่นั้นเองครับแต่ว่านานหลายชั่วโมงเลยนะกว่าจะรู้สึกว่าง่วงหรือเพลีย
Reality. Hardwired.
ดังนั้นมันไม่ค่อยน่ากลัวอย่างที่เราคิดเท่าไหร่นะไอการฉีดวัคซีนเนี่ยผมไปฉีดของซีโนแวคมาเนาะ มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ คือถ้าเกิดเราพักผ่อนเพียงพอเนี่ยมันไม่เป็นไรอยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบเอ้ยอดหลับอดนอนมาแล้วก็ไปฉีดอะไรเงี้ยอาจจะอันตรายก็ได้เนาะเพราะว่ามันก็มีผลทำให้แบบเพลียๆอยู่ ส่วนเรื่องไอการปวดเมื่อยกล้ามตัวเนี่ยผมปวดเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วผมก็เลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่เพราะปกติผมก็ปวดเนื้อปวดตัวอยู่แล้วไง มันก็เลยแบบเฉยๆอันนี้มาเล่นฟูบวก8นะเล่นขำๆ ไม่รู้ว่าจะ work ป่ะเนี่ย แล้วจอร์ดี้กูไปไหนนะ จอร์ดี้อัลบา มาหน่อยมาแทนแฟนมาเล่นดิ จอร์ดี้อัลบาตัวดีโบฟิลิก เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกับแฟรงกี้เดยองแล้วกัน ถ้าห่วยจัดนะ เอพีเหลือๆไปเลยวะ พวกไอคอนกูหัวตั้งด้วย นี่ลินิเกอร์ อย่างงี้ฟีโป้อย่างงี้ ออกไลน์แป๊บ โอเค8 โมงตีบวก5ปริสิตแตก <laughs> สวยจังวะ มันต้องติดแล้ว นั้นลองสัก7 โมงไหม ลองสัก7 โมงน่าจะช่วยได้ อันนี้เจอฟูเมต้าว่ะ อยากให้รีวิวโจโกเมสสักปีครับ จะซื้อมาเล่นอยู่ โจโกเมสเหรอ คือเอาจริงๆเนี่ย ถ้าจะรีวิวก็น่าจะเป็นปี 20 UCL ที่ดีที่สุด ไอตัวประกอบโจใช่ไหม แต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยน่าใช้อะไรหรอก ไม่ผ่านฟอนได้ปะ สบายหรือ ไอ้เหี้ยเอ้ย โซเลสกูโยกทีนึงนี่ก็ ลำบากชาวบ้านชาวช่องเขา ผมไม่ได้เลยวะ ชิกินสเก้ AID ไม่เร็วแต่ AID หรือไม่ก็ไปตีดึกๆก็ได้ถ้าตื่นสายนะ ไปตีดึกๆเลย เที่ยงคืนอ่ะ เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอ่ะ ตีซะ โอเค ลาคิติช ให้มา ลิกกี้ ปุดให้มาแล้ว โซเลกูเทิร์น หลบมา กิสมัน คืนมาปุดก่อน โอ้โห ปุดกูล่วง ไม่ได้เว้ย กิสมัน โอ้โห ไม่ถึง มันเล่นบนวะ มันเล่นบนวะ โอ้โห รอได้ดิพี่ พี่เบล รอหนูด้วยค่ะ อ๋อ ไอ้เหี้ยนี้เปิดมาแล้ว โอเค ไม่ฟาว ไม่ฟาว โอ้โห ไม่ถึง ดูงี้น่าจะตักข้ามหัว เออ โอเค วาเก้ <laughs> เฮียวาเก้แม่งแย่งได้เฉยเลยวะ ให้ลาคิติด โอ้โห ลาคิติดจับบอลอย่างนี้ ตายกูดิ โอ้โห โอเค มา อาด้า ให้มา สวนเลส เฮ้ย โดนยิงล่วงไป ให้มา ลาคิติด ปั่นโค้งๆ โอ้โห ปั่นได้ เวลาตีแตกเหมือนโดนผู้หญิงทิ้งมันเจ็บข้างใน <laughs> เจจี้เลยเหรอ โอ้ไม่ได้ว่ะ โอ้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  ไม่ได้ มาเรื่อยๆเลยเหรอ โอเค ก็ดีอ่ะป่ะ ให้มา แล้วคิติช โอ้ อะไรของมึงวะฮะคริสมัน กดจ่ายตั้งนานแล้วไม่จ่ายสักที โอ้ยมาถึงเส้นวะ นี่คาเซเลส คาเซเลส ว่ะ โหมึงจ่ายบอลงี้ โซเลสกูคงรับบอลได้แล้ว กิสมันไปแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ยเปิดผ่านนะ แต่เสือกวิ่งเลย ชิกินสกี้สวย กิสมัน โอ้โห ไม่ได้ยิงสักทีวะ จังหวะจะยิง วันจันทร์ขึ้น5สมอลลิงแทบไม่กล้าตี ตีตัวแรกของวันครับ สุดตัวแรกของวันนะ เป็นช่วงเวลาดีๆครับขึ้นไปก็
Has been 2 minutes of added time.
รอก่อนรอนานๆเลย รอนานๆแล้วค่อยตี เปเป้ คว้างมา โหจานรีบเป่าจังให้เล่นอีกสักหน่อยก็ไม่ได้ เฮ้ยโยกใหญ่เลยวะ โยกใหญ่เลยวะ โยกใหญ่เลยเหรอฮะ โหคาซิเลสไม่เอาบอลอีก โอ้โหปูอีก เฮ้ย โอ้เซฟกระชอกด้วย โอเค ยิงไม่ค่อยดีเลยวะ โอ้โหมันดีเหลือเกินเฮ้ย การใช้ target man เนี่ย ฮ่า โอ้โห อะไรวะ เกมแรกของวันนี้แม่งเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ข้างบนนู่น โซนนะคาเซเลส ชิกินสกี้กูอยู่ตำแหน่งถูกโอ้หลุดไปแล้ว เปิดมาแน่นอน โอเค ชิกินสกี้ เคลียร์ได้ครับ ไปบล็อก ไปแล้ว ตัวเดียวบาไป อ๋อ จ่ายพ้นอีก โดนเลยว่ะ ช็อตนี้ จนกันเอง โอ้โห ปุดเอ้ย กูจะโทษปุดหรือกูจะโทษกองหลังเนี่ย ไอสัตว์วิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือเลย โอ้โหไม่ได้ เปิดดีแล้วนะ สวย สวย ไป ค่อยๆ สกินสกี้ ไดเรกมา กิสมัน เปิดมา โดงๆ โอ้โห โซเลสกู เอ้า อะไรของมันวะ ไอ้เหี้ย วิ่งเหมือนไม่วิ่งอ่ะ มึงกัสโนวาเฉยเลยวะ โอ้ หลุดโล่งๆ ไอ้สัตว์ อยู่ๆก็แบบวิ่งไม่ออก อะไรของมึงวะ โอเค ไม่ได้ ชิคกินสกี้ สวยไหม ผมหาช่องสิ หาช่องหน่อยสิมึง เออ ต้องงี้ อาราโฮ 20 ยูบวก7ไหวไหม ก็ดีอยู่นะ แต่ว่าต้องใส่กระทิงครับ ถ้าไม่ใส่กระทิงนี่ลำบากครับ น่าจะหลังกิจกรรมนี้ถึงมา รอเลยครับ ผมเก็บตังค์รอไว้แล้ว
76th minute, number 9, Luis Suarez.
ไอ้เหี้ย ทำกูอย่างนี้ โซเรส โซเรสอยู่ไหนอะ อ๋อ อันนี้ใครเนี่ย อันเดโกเมส นะ ไม่ได้ โซเรสอยู่ไหนไม่รู้ อ๋อ อยู่นู่น อ๋อ โซเรสไม่ใส่ถุงมือ นี่ กูชนเลย เบลเหรอ ปุด สวย เอาป่ะ ไอ้เหี้ยนี่ทำฟาวกันเก่งเลยวะเฮ้ย แต่อาราโฮผมแนะนำเป็นบวก8ดีกว่านะ โอ้ กิสมัน ไอ้เหี้ย ต้องเข้าแล้วปะ ต้องแบบไม่หลุดกรอบปะ หรือว่าคอมโพเชอร์มันต่ำ ข้างบนนู่น สวยเอาเฮีย อะไรวะ กูทำอะไรอ่ะ กูทำอะไรอ่ะ กดเจอดอนนาแม่งเซฟชิบหายแพ้ <laughs> ดอนนารุม่าเหนียวนะเว้ย ยิ่งปี 20U นี่อย่างเอาเลยเอ้ย 20A อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราแก้เกมเลยแล้วกัน ดีวาโดไป ลินิเกอร์ไป ตรงกลางนี่เป็น เบคแคมไป 3-4 ช็อต <laughs> สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับก็วันนี้มาเล่นชิวๆนะอาจจะไม่ได้มีแบบอารมณ์เยอะ หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้แบบ emotion สูงเท่าไหร่ แต่ก็บ่นตามสไตล์ช่องนี้อยู่แล้วครับบ่นชิบหายโอ้โหบ่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้ช่องนี้ใช่ไหม มาเราเปลี่ยนตัวผู้เล่นเฉยๆไม่ได้แก้อะไรนะ เพราะเดี๋ยวรู้สึกว่าคนนี้เขาต่อเวลา เล่นแบบต่อเวลาเราก็ชิงแก้เกมไปก่อนเลย โห ลินิเกอร์ลูกรักทำไมทำกับพ่ออย่างนี้ล่ะ กองหลัง ก็หลุดเกินเซ็งจัด อาจจะต้องไปตั้ง instruction ใหม่นะ ถ้ากองหลังมันหลุดเยอะๆอะไรเงี้ย อ๋อ โอ้โห เหี้ยมึงแย่งบอลดีกว่ากองหลังกูอีกเนี่ย ใครมาแล้วโรนลโด้ อันเดโกเมส ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย โอ้โหโอ้โห โอ้คาเซเลสทำดี ไม่งั้นโดนละ จอกแจ็คกับกูเหลือเกินอ่ะยูวาโดวันทูไป เปิดนะหลุยส์โซเลสเอาโอ้โห จังหวะนี้มันต้องเกี่ยวบอลแล้ว อยู่ๆแม่งโดนแย่งส่งเฉยเลย เอาไงเบลเตะล่วงเลย เมื่อคืนยูเว่ แล้วแต่ยูเว่ทำประตูได้อ๋อ เมื่อวานมีกี่คู่เมื่อวานมีกี่คู่วะ เอ้ยนึกว่าโดน
At least an additional 2 minutes of added time.
ไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยจานเป่านึกจะเป่าก็เป่า